ดีเจบุ๊กรีมิกมิก
สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะและบอนบ้านซูก้านะครับผม วันนี้ลุงป๊อก มีหงเหินมาให้ท่านผู้ชมชมเลือกดูเลือกชมนะครับ เห็นไหมครับ สวยๆงามๆกันเลยนะครับ กัดสีแดงแจ๋เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ ลูกๆเพียบเลยนะครับ อันนี้ก็คือต้นพ่อแม่พันธุ์นะครับ มีลูกติดมาตัวหนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็คือแม่พันธุ์เราก็เหลือไม่กี่ต้นนะครับท่านผู้ชม เพราะแบ่งปันเพื่อนๆไปบ้างแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ไซส์นี้คือไซส์แม่พันธุ์นะครับ แต่เราก็ยังมีลูกๆเขานะครับ ต้นเล็กต้นโตก็มีแบ่งจำหน่ายนะครับ แบ่งปันเพื่อนๆนะครับ นี่ครับคือ ลูกของเขานะครับ เบบีเลยนะครับผม เริ่มจะกัดสีแล้วนะครับ ถ้าสนใจก็ทักกันเข้ามานะครับ เราก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับ ไปปลูกไปชมกันนะครับ พอเขาโตมากัดสีมามันก็สวยนะครับ ตัวนี้ครับ ต้องแก่จัดๆนะครับ มันจะน่ามองนะครับ สีจะแดงเหมือนต้นพ่อพันธุ์เขานะครับ เมื่อกี้ครับ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นโตนะครับ ก็จะมีไซส์กลางๆนะครับ ไซส์กลางไซส์โตแล้วก็ จะตั้งแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ ครับ ทีนี้ก็มาดูไซส์โตขึ้นมาหน่อยนะครับท่านผู้ชม ไซส์นี้ก็เหลือไม่กี่กระถางนะครับ เขากัดสีเรียบร้อยนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์โตสุดแล้วนะครับ ไซส์ตั้งพ่อแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ ดูก้านเขาใหญ่โตนะครับ หัวก็ใหญ่นะครับ ตัวนี้ พร้อมจะทำแม่พันธุ์ได้เลยนะครับ ไม้ตัวนี้จะเป็นไม้เลี้ยงแดดนะครับ ก้านเขาจะสั้นนะครับ ลำต้นก็จะแข็งแรงนะครับท่านผู้ชม ข้อดีข้อเสียของเขาก็แตกต่างกันไปนะครับ ระหว่างไม้ที่ปลูกในร่มกับไม้กลางแดดนะครับ ไม้แดดก็คือจะก้านสั้นแข็งแรงนะครับ แต่ใบของเขาอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่อย่างถ้าไม้ในตู้หรือในร่มเงี้ย ก้านเขาก็จะยาวนะครับ ก็จะมีผลเสีย ถ้าโดนลมแรงมากๆ ก้านเขาก็จะอาจจะหักได้นะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม นี่คือเสน่ห์ของหงเหินนะครับ บอนสีอีกตัวที่ควรน่าเก็บสะสมไว้นะครับ ยิ่งพอเขาแก่ขึ้นมานะครับ ใบของเขาก็กระดูกของเขาก็จะออกแดงนะครับ แดงชมพูนะครับ เหมือนต้นเมื่อสักครู่นะครับ ต้นต้นแม่พันธุ์นะครับ จะออกแดงเลยนะครับผม เห็นไหมครับ จะชอบรุ่นไหนไซส์ไหนก็ทักทายกันเข้ามาเลยนะครับผม ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ด้านหลังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบอร์ลุงป๊อกพาเลาะหรือว่าบอนบ้านซูก้านะครับ ก็โทรมาสั่งจองกันได้เลยนะครับผม เราพร้อมที่จะแบ่งปันเพื่อนๆ ไว้ปลูกไว้ชมกันนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงป๊อกด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะครับผม สวัสดีครับ